So we finally meet.
เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tannyrko นะฮะในวันนี้ผมเราไม่ได้มาเล่นเกมกันนะผมในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประวัติของตัวละครใน Resident Evil Village นะผมซึ่งผมก็จะทยอยทำเป็นคลิปๆไปแล้วกันนะผมสำหรับตัวละครบอสใหญ่หรือว่าตัวละครเด่นๆในเรื่องนี้เนาะซึ่ง part นี้ฮะก็ตามหน้าปกคลิปเลยหรือว่าชื่อคลิปต่างๆนะผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับประวัติของขุนแม่ Lady Dimitrescu นะครับผมหรือว่าอัลซีนา Dimitrescu นั่นเองว่าเธอมีความเป็นมาเป็นไปอะไรยังไงกันบ้างนะผมรวมไปถึงลูกสาวทั้งสามคนของเธอด้วยนะว่าทำไมถึงได้กลายสภาพเป็นแบบนี้นะผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าในคลิปจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม ประวัติของอัลซิน่า Dimitrescu หรือว่า Lady Dimitrescu ที่เราเจอกันนะครับผมหรือว่าที่เราเรียกกันในเกมบ่อยๆว่าคุณแม่คุณแม่เนี่ยจริงๆแล้วนางก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกนำมาทดลองโดยพระแม่มิรันดานะผมเนี่ยซึ่งตามเอกสารในเกมเนาะที่เราได้เปิดอ่านกันไปผมก็คือเธอเนี่ยจะเป็นเพศหญิงวัย สี่สิบสี่ ปีเนาะมีเชื้อสายขุนนางนะผมแต่ไม่ได้เป็นคนที่มาจากหมู่บ้านนี้นั่นเองโดยที่มี โรคประจำตัวหรือว่าเป็นโรคเลือดที่ถ่ายทอดมาตามทางพันธุกรรมนะครับผมคือผลลัพธ์ในการค้นหาร่างพาหะที่สมบูรณ์ของเอเวอลินหรือว่าร่างที่สมบูรณ์เนี่ยผลลัพธ์ของอัลซีน่าเนี่ยมีความดึงดูดในตัวคาดูสูงมากนะครับผมไม่เสียการรับรู้ใดๆโดยสามารถควบคุมการแปลสภาพตัวเองได้อย่างตามอำเภอใจเลยนะครับผมแล้วก็กระบวนการเรียนรู้ต่างๆนู่นนี่นั่นก็คือเหมือนเป็นคนปกติเลยนะครับผมการทำงานของสมองปกติแล้วก็อัตราการฟื้นฟูร่างกายของเธอนั้นทำได้อย่างรวดเร็วมากนะครับผมคือเป็นแผลเนี่ยสามารถมี healing factor รักษาได้โดยไม่กี่วินะครับผมแล้วก็สามารถงอกกรงเล็บออกมาได้ด้วยนะครับผมแต่ สาเหตุที่ทำให้อัลซีนา Dimitrescu เนี่ยไม่สามารถเป็นพาหะที่สมบูรณ์ต่อตัวเอเวอลินได้ก็เพราะโรคเลือดที่มาตามพันธุกรรมของเธอเองนั่นแหละครับผมทำให้อัลซีนาเนี่ยต้องกินเลือดแล้วก็เนื้อมนุษย์อยู่เป็นประจำนะครับผม แล้วก็ทาง มาเธอร์มิรันดาเนี่ยก็ไม่แน่ใจในตัวเธอเนาะว่าจะมีการฟื้นฟูที่มันไม่สมดุลหรือเปล่าอาจจะทำให้เธอกลายพันธุ์ได้อย่างควบคุมไม่ได้นะผมก็เลยเป็น อ่าภาชนะที่ไม่เหมาะสมของเอวานะครับผมก็เลยเหมือนถูกแค่เอามาทดลองแต่ตัวคาดูมันซึมซับในขุนแม่ได้ดีแต่ยังไม่ดีพออะไรประมาณนั้นนะฮะผม มากันถึงประวัติของสามสาวเนาะที่เป็นเหมือนบรรดาลูกๆของเธอนะครับผมก็คือสามสาวคนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่าจากเอกสารในเกมเนาะที่เขาเปิดเผยขึ้นมาก็คือเด็กหญิงสามคนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะผมแต่ทางอัลซีน่าเนี่ยได้ไปช่วยมาเนาะเหมือนแบบเอามาแล้วก็มาทำพิธีการต่างๆนะครับผมทำให้สามสาวเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อที่จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าเป็นเด็กปลุกเสกหรือเปล่าไม่แน่ใจคือมีคุณแม่มิรันดามาช่วยด้วยนะครับผมแต่ร่างกายของพวกเธอทั้งสามคนเนี่ยเหมือนจะเป็นแมลงวันเนาะเหมือนเป็นเหมือนเป็นแมลงวันรวมกลุ่มกันนะครับผมแล้วก็มีจุดอ่อนที่เวลาอุณหภูมิในห้องมันลดลงหรือว่าอุณหภูมิ เอ่อสูงขึ้นแบบเฉียบพลันเนี่ยร่างกายพวกเธอจะทนไม่ไหวนะครับผมแล้วก็อาจจะพ่ายแพ้ต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับผมจริงๆแล้วคือไม่น่าเป็นพี่น้องกันหรอกครับสำหรับเบลล่าดาเนล่าแล้วก็แคสซันดานะครับผมก็เหมือน Lady Dimitrescu แค่ ไป รับมานะแล้วก็เอามาชุบชีวิตให้ตื่นขึ้นมานะครับผม โดยทั้งสามสาวลูกๆของคุณแม่ดิมิเทรสนะผมก็จะได้โผล่มาแวะเวียนเยี่ยมเยียนเราเป็นช็อตๆไปนะครับผมโดยที่คนแรกเนี่ยก็จะมาบนปราสาทชั้นสองเลยนะผมพอเราเอาดวงตาสีแดงมาหยอดตรงที่ประตูเนาะแล้วพอประตูกลไกทำงานเนี่ยนางก็จะโผล่มาเลยนะฮะ ส่วนคนที่สองเราจะได้พบกับเธอในห้องของ Armory นะผมหรือว่าห้องคลังอาวุธนั่นเองซึ่งเป็นห้องที่เราเข้ามาเอาหน้ากากเนาะแล้วก็ห้องจะล็อกไว้นะแล้วก็ฉากนี้เราก็จะได้บู๊กับเธออีกหนึ่งครั้งนะ ส่วนลูกคนสุดท้ายของ Lady Dimitrescu นะผมเราจะมาเจอเธอได้ในห้องสมุดนี้นะผมพอเราได้กุญแจตาเหล็กมาชั้นที่สองเนาะห้องเปียโนเราก็จะขึ้นมาไขเข้ามาในห้องสมุดแล้วเราก็จะได้เจอเธอเป็นคนสุดท้ายเนาะเรียกได้ว่าสามคนนี้ลูกสาวของเธอนี่เปรียบเสมือน final เอ่อไม่ได้เป็น final boss เป็น mini boss เลยแล้วกันก่อนที่จะไปบวกกับ Lady Dimitrescu กันต่อไปนะครับผม โดย Lady Dimitrescu เนี่ยได้เป็นหนึ่งในสี่บอสใหญ่ของเกมภาคนี้นะครับผมก็ในเนื้อเรื่องของปราสาทที่เราได้ดำเนินการเดินเก็บขโมยสมบัติเธอไปขายอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้แบบปราบลูกๆของเธอทั้งสามคนเสร็จปั๊บก็ได้มาสู้กับเธอในร่าง Final Boss นะครับผมก็จะจบเฟสแรกเนาะในการที่เอาชนะทาง Lady Dimitrescu ได้นะผมโดยการที่ร่างสุดท้ายที่เธอกลายพันธุ์ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นร่างที่ดูแบบว่ามีความน่ากลัวเนาะแล้วก็มีความเป็น monster ที่ดูดีเลยทีเดียวนะสำหรับตัว Lady Dimitrescu นะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผม โดยหลังที่เราปราบ Lady Dimitrescu ไปแล้วนะผมเราก็จะได้ขวดโหลขวดหนึ่งเนาะที่มาจากปราสาทนะครับผมก็จะทำให้เราสามารถออกจากปราสาทแห่งนี้ได้นะครับผมโดยที่เป็นขวดโหลที่เราต้องเก็บสะสมให้ได้ครบสี่อันเนาะสำหรับในการที่จะได้ผ่านไปในด่านต่อๆไปนะครับผม
Looks like I'm getting out of this place.
และ concept art สวยๆของคุณแม่ Lady Dimitrescu นะครับผมแล้วก็สามลูกสาวของเธอเบลล่าเดเนล่าแล้วก็แคสซันดานะครับผม ก็จบกันไปนะสำหรับประวัติของ Lady Dimitrescu นะครับผมแล้วก็สามลูกสาวของเธอเนาะเบลล่าเดเนล่าแล้วก็คาสซันดานะครับผมก็ ซึ่งดูแล้วเหมือนก็เป็นคนโชคร้ายคนหนึ่งเนาะที่เหมือนถูกจับมาทดลองอะไรประมาณนี้นะผมทำให้เหมือนเออจริงๆก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนดุร้ายอะไรแบบนี้แต่ด้วยการทดลองนะผมทำให้เชื้อรานะครับผมหรือว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันทำกัดกินเธอเข้าไปเนาะเลยทำให้เธอกลายเป็นอสูรร้ายอย่างที่เราเห็นในเกมนะผมก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมเดี๋ยวบอสตัวอื่นๆเนี่ยผม จะทยอยทำออกมาแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลในเกมก่อนเนาะว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปแล้วผมฝากคลิปไปด้วยนะถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะฮะไปแล้วครับผมบ๊ายบายอะสวัสดีครับ